หลังจากในคลิปที่แล้วที่เราได้พาไปชมนิทรรศการ หนึ่งร้อยหกสิบ ปีโรงกษาปณ์สิทธิการ และในคลิปนี้เราจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับคุณธีรชัยศิริชาติชัย กรรมการชมรมโค้กThai Club ตามไปชมกันค่ะ
ก็วันนี้มาจัดโชว์แสดง เหรียญที่เกี่ยวข้องกับโค้ก
อืม
ทั้งในประเทศไทยและก็ต่างประเทศนะครับทางบริษัทหาดทิพย์ที่เป็น ตัวแทนใน สิบสี่ จังหวัดภาคใต้เขาทำเป็นเหรียญครบรอบ ห้าสิบ ปีของทางทางหาดทิพย์
อืม ค่ะ
ครับก็เลยทำเหรียญที่ระลึกแจก ลูกค้าหรือผู้มีอุปการะคุณอะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับก็ก็เป็นเหรียญโค้ก ไม่กี่รุ่นในเมืองไทยที่ทำที่เป็นโค้กของไทยเองเพราะว่าโค้กเนี่ยมันมีหลายภาษา
อา ค่ะ
ครับคือนี่เป็นภาษาอังกฤษที่เป็นภาษาไทยก็มีใช่ไหมครับญี่ปุ่นจีนอะไรมีเป็นภาษาของตัวเองเลยนะครับแต่ละประเทศก็จะใช้ภาษาของตัวเอง
อืมค่ะ อ๋อ อ๋อ
ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแบบมีบุคคลสนใจเนี่ย จะไปติดต่อชมรมได้ที่ไหนคะ
อ๋อก็ใน Facebook เลยครับที่ชื่อโค้กไทยคลับ
อา โอ้ ใช่ค่ะเซิร์ชเข้าไปแล้วจะแบบขึ้นมาเลยเนาะ
ใช่ครับ เจอเลย ครับขอบคุณครับ
ก็วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณเช่นกัน
และในคลิปถัดไปเราจะพาไปพูดคุยกับใคร รอติดตามชมกันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวของสิ่งสะสมดีๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามช่อง Lecture Book สมุดบันทึกของนักเรียนรู้ไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ